สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็ตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดนะคะท่านผู้ชมพอดีคุณป้าผู้โชคดีก็เห็นตัวเลขจากลูกมะม่วงนะคะก็เลยนำลูกมะม่วงมาให้แอดถ่ายให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกับลูกมะม่วงนะคะก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณป้าได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมาคุณป้าก็โชคดีด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
จ้าได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมาก็โชคดีด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้ยเสียดายเนาะคุณป้าทำไมแอดไม่โชคดีเหมือนคุณป้าเลยเนาะวันก่อนที่คุณป้าฝันเนาะ
จ้า จ้า
ฝันว่าได้ปลาสองตัวเนาะ
จ้า
นำไปตากแห้งไว้บ้านเลขที่
จ้า จ้า
หกสิบสี่ทับสองเนาะ
จ้า
แอดก็ซื้อแต่หกสี่สี่หกค่ะป้า
จ้า
โอ้ยคุณป้า
ก็อัดยกคนเองกรอย
โอ้คุณป้าฝันที่หลังอีกหรือว่ายังไงคะ
ก็อยู่สับกรอยจีอามุนนังเจง
อ๋อฝันฝันก่อนที่หวยจะออกเนาะ
จ้า
คุณป้าก็ตีได้ตัวไหนคะ
ตีได้ห้าสี่สี่ห้ากำลังเจ็ดสองสองเจ็ด
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้โหคุณป้าฝันแม่นมากเลยค่ะอ๋อ
จะดักแตก ดักมาลิกพีบาท
อ๋อได้ยี่สิบบาทก็ยังดีค่ะป้า
อ่าเจ็ดสองพีบาทอ่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็โอ้เจ็ดห้าโอ้ห้าโอ้ห้าสี่ห้าสี่พีบาทก็เสียส
อ๋อ สี่ห้าคุณป้าเลขออกสี่ห้าเนาะ
เออ เอออันนู้น
สี่ห้าก็ถูกเจ็ดสองก็ถูก
จะก็อาจอยู่ตั้งอ่ะ
อ๋อคือตีจากความฝันของคุณป้าเอง
จ้า
อู้เดี๋ยว
อันนู้นคือไอ้หกก๋วยเตี๋ยว
อ๋อฝันว่ามีคน
กิติงก๋วยเตี๋ยวไอ้หก
ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กิน
ใช่ก็อัดอยู่ห้าสี่สี่ห้า
อ๋อก็เลยตีเป็นตัวเลขได้สี่ห้าห้าสี่ก็เลยโชคดี
จ้า จ้า
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวงวดนี้เอสก็จะตามความฝันของคุณป้างวดไอ้คืนวันที่สิบห้าเนาะเพราะว่าสิบหกหวยออก
อันนี้อยู่สับบ้านจิตเฮ้ยนะแต่มันใจอันอันนี้
อ๋อ
แบบเราปีนี้มันเคยอันนี้ใบตู
อ๋อวันนี้คุณป้าเห็นตัวเลขจากลูกมะม่วงใช่ไหมคะ
จ้า
ก็เลยนำมาให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ
จ้า
ไหนเห็นตัวไหนคะคุณป้า
นี่ไปទៅក្នុងតិច គឺវា ដេកចេះអ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมอุ้ยทำไมตัวเลขชัดจังเลยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม
ឺ បើថាយកត្រេះណាสี่หนึ่งสองนะ
โอ้ย
ถ้าเรามองเฉียงเฉียง
อ๋อคุณพี่มองเห็นเป็นสี่หนึ่งสองใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อคุณพี่ห้าเจ็ดก็มองเห็นเป็นสี่หนึ่งสองนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชม
สี่หนึ่งสองแต่ถ้าเอาตรงนี้ก็
ช่วยกันส่องดูเนาะ
จ้า
หนึ่งสองสี่
គេអុយបីទូ ក្លោកអីណាមិនចេះមើល
อ๋อ หนึ่งสองสี่เนาะ
ចានេះឲ្យមើលយកខ្លួនឯងណា
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขจากลูกมะม่วงก็ชัดมากๆนะคะ
ចា สามตัว
อม เบตกนมไตเออมไต
สามตัวเนาะ
จ้า
อมอยากนะเบตกนมไต
อ๋อ
อาจารย์
เออโย
อ๋อ แล้ว
ไม่
แล้วคุณป้ามองเห็นเป็นตัวไหนคะคุณป้า กับสายตาของป้าเองค่ะ
ก็ ก็นี่ เคยหนึ่งสองแต่อันนี้វាถามត្រូវคุณเด็ดថាខ្លួនឯងណា
จ้า
แต่อันนี้វាถามត្រូវតែថា ខ្លួនឯងหนึ่งสองสองเนี่ยนะ
อ๋อ
ថា ខ្លួនឯងតែអានេះវាថាត្រូវបើថាពីរតួថាត្រូវអានេះ តែអានេះវាថាត្រូវបើថាបីតួវាหนึ่งสองสองនេះខ្លួនឯង ណាតែ ថា
อ๋อ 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 คุณ คุณป้า
ឲ្យគេជួយ មើលផងចេះណា
จ้าก็คุณป้าผู้โชคดีก็มองเห็น เป็นหนึ่งสองสองนะคะท่านผู้ชม
เบตกนมไต
ចា
เนาะคุณป้านะ
อมยัดนะเบตกนมไต
អូចេះណា
เออจ้า
เกรงเบชนะนะต
นี่
អូចេះ នេះ
ู
นะคะท่านผู้ชมคุณป้าเห็นเป็นหนึ่งสองสองเนาะ
ចាតែឲ្យគេជួយមើលផងចេះ
ให้ เอฟ ซี ช่วยกันส่งนะคะว่าจะมองเห็นเป็นตัว
เบเตียดว่า
ចានេះ
ไหนนะคะจ้า
เออเกิดกันพวกเตี้ยนะ
นี่นะคะเพราะว่า
អូចេះប៉ណា
อืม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 
จ้าอ๋อ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นหนึ่งสองสี่เนาะ
จ้ะ
พี่ว่าไหม
นี่ถ้าไอ้ជួយមើល
แต่ถ้ามองแนวนี้เออกันจะสอง
แนวแนวนี้
ถ้าแนวนี้มันจะสี่หนึ่งสองหรือไม่ก็หนึ่งสองสี่ค่ะ
โอ้ใช่ โอ้ก็ตัวเดียวกันเนาะเพราะว่าสี่จะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเนาะ
เออจ้าเดียวกัน จ้า
ចា
ก็ถ้าสามตัวก็หนึ่งสองสี่หรือไม่ก็สี่หนึ่งสองก็ตัวเดียวกัน
จ้านะคะ
เนาะ
อืม
แต่ว่าสี่หนึ่งสองมันจะชัด
โอ้ยยังมันยัว
โอ้ใช่มันชัดกว่าเนาะ
สี่หนึ่งสองแต่อันนี้ไม่ค่อยชัด
ข้างหลังไม่ค่อยชัดเนาะ
จ้าแต่
ก็เอาตามที่เห็นข้างหน้าเลยเนาะ
ចា
ก็ตัวเลขจากลูกมะม่วงวันนี้ก็มองเห็นเป็นสี่หนึ่งสองนะคะ คุณพี่ห้าเจ็ดกับแอดก็มองเห็นเป็นสี่หนึ่งสองนะคะแต่ว่าคุณป้าผู้โชคดีก็มองเห็นเป็น คุณป้าเห็นตัวไหนแล้วคะเมื่อกี้หนึ่งสองสองใช่ไหมคะ
อ๋อจ้ะหนึ่งสองสอง
อ๋อคุณป้าผู้โชคดีก็มองเห็นเป็นหนึ่งสองสองนะคะ
แต่เอาជួយមើល ណា
ก็ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ท่านใดมองเห็นเป็นตัวไหน
តែ គេអុយ គេអុយបីតួអីណានេះយើងមិនចេះ មើល
ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะคุณป้าบอกว่าเขาให้สามตัวงวดนี้นะคะ
อืม
ก็คุณป้าอยากให้ เอฟ ซี ช่วยกันพิจารณาดูนะคะว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่า แต่ก่อนก็เคยได้โชคกับลูกมะม่วงเนาะคุณป้าเนาะ
ចា
เคยได้โชคกับลูกมะม่วงนะคะท่านผู้ชม
นี่ นี่นะ น้องเดิมស្វាយនេះយកម្ដងហើយទៅចេញម្ដងហើយដើម ស្វាយ
คือมะม่วงเอามาจากไหนคะคุณป้า
น้องเตี้ย វា
เอามาจากบ้านของคุณป้าเอง
វា វាចេញម្ដងហើយน้องដើមស្វាយនោះណា
อ๋อแต่ก่อนออกอะไรคะป้า
តែកូនមិនអុកหนึ่งสอง
แต่ก่อนออกหนึ่งสองแต่ว่า
อืม ឃើញម្ដងហើយតែមិនបានទិញគេទិញគេទិញត្រូវ
อ๋อ คุณป้าก็เคยได้โชคกับลูกมะม่วงมาแล้วนะคะท่านผู้ชมช่วงที่ออกหนึ่งสองเนาะ
จ้า จ้า
ก็ได้หนึ่งสองนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มองเห็นเป็นหนึ่งสองสองเนาะคุณป้าเห็นเองนะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้าจ้า
ก็ลองพิจารณาดูนะคะ
เออគេជួយ មើលផងខ្លួនឯងថាหนึ่งสองสองអំหนึ่งสองสองក៏หนึ่งหนึ่งห้าสองบ่យ៉ាងណាទេវា មើលមិនសូវច្បាស់អាកាមួយណា
อ๋อ เมื่อซอยจะบาค่ะ
ក៏ថាหนึ่งสองสองអឺអឺ
หนึ่งสองสอง
ហើយ
ในสองสองอีกตัวอยู่ตรงไหนคะคุณป้า
ลองลองทายหมดเลย
ចានេះណាវាមើលវាមើល នេះ មើលខាងនេះ ណាវាមើលមិនសូវច្បាស់
ตรงนี้แหละเจ็ดแปด เออ
อ๋อ
តែគាត់ថា หนึ่งสองสอง
เออที่ทายหมดเลยสอง
อ๋อตรง ตรงข้างบนคุณพี่มองเห็นเป็นเจ็ดแปดอ๋อ ตัวเล็กกว่า ไอ้ นู่นข้างหน้าอีกเนาะพี่เนาะตัวเล็กๆตรงข้างบนนะคะท่านผู้ชมคุณพี่ห้าเจ็ดบอกว่ามองเห็นเป็นเจ็ดแปดนะคะ ให้ท่านผู้ชมช่วยกันส่องดูนะคะอุ้ยตัวเลขชัดมากค่ะแต่หนึ่งสองนี่ชัดแจ๋วเลยเนาะป้าเนาะ
สองชัดมาก
จ้า
ชัดแจ๋วมากค่ะท่านผู้ชม
จ้า อย่าចាញ់ចាញ់មកនេះ
อ๋อคุณป้าบอกว่าออกตัวออกตัวนี้ใช่ไหมคะป้า
វាអอกตัวนี้ให้หมูนี่
ออกตัวนี้เนาะ
จ้าออกตัวนี้ <laughs> ก็จีอ้อยเคยตัวนี้ก็ออกตัวนี้เนาะ
คุณป้าก็
กันแบแบนเจ้าแต่
อ่า
อ๋อจ้ะคุณป้าก็ถูกมาสองงวดติดแล้วเนาะป้าเนาะ
เออนี่แบนเจ้าเออกี่คนไทยจะบ้าจะบ้า
จ้า
แต่แอดไม่มีดวงกับป้าจริงๆเลยค่ะป้าเนาะ
เกิด เอง
จ้า
แอดซื้อแต่สี่หกหกสี่ค่ะป้า
เดี๋ยวดำติงหกสี่เองจะได้
จ้า
ไอ้ที่ป้าฝันว่าได้ปลาสองตัวแร่ปลาแล้วก็เอาไปตากไว้ที่บ้านเลขที่หกสิบสี่
จ้า
แอดก็ซื้อซื้อสี่หกหกสี่เนาะ
จ้า
แล้วก็ตีเป็นปลาก็แปดสองตัวก็เลขสองแปดสองสองแปด ดันออกเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะป้า
เดี๋ยวดำติงเบ
អានេះដេក យូសព ក្រោយ
แปดสองสองแปด
เฉียดชิวมากเนาะ
ដេក យូសពអាតនព្រៀបចេញហើយក៏អាច យកខ្លួនឯង
โอ้ คุณป้าเดี๋ยว วันหวยออกคุณป้าซื้อตัวไหนมาบอกแอดด้วยนะคะป้าเนาะ
ចា
จะได้ถูกด้วยกันนะป้า เนาะคุณป้าก็แอบถูกคนเดียวเลย เอฟ ซี ไม่
เออ
ไม่โชคดีกับป้าเลยเนาะ
เรางวดเองเลย
ចា
แอดก็ไม่โชคดีเลยค่ะ งวดนี้อย่าลืมบอกแอด
យេ សិនគីមិនទិញទេលោកម៉ែលោកឪ
นั่นแหละงวดนี้
សិនគី ប្រាំមួយរយ
งวดนี้อย่าลืมบอกแอดกับ เอฟ ซี บ้างเด้อป้าเด้อจะได้โชคดีด้วยกันเนาะ
ចា ចា ចាំទិញមឹងទៅថាសិនមាត់ប្រមាណ
อ๋อจ้า
<laughs> មាត់ប្រាំមួយរយទេឯង
อ๋อ
វាបើចេញខ្ញុំក៏ស្តាងទិញ
อ๋อก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขจากลูกมะม่วงของคุณป้าผู้โชคดีนะคะ
ចា ចា ចា
คุณป้าก็มองเห็นเป็นหนึ่งสองสองนะคะแต่ว่าคุณพี่ห้าเจ็ดก็มองเห็นเป็นสี่ หนึ่งสองนะคะให้ท่านผู้ชมช่วยพิจารณาดูนะคะว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ขึ้นอยู่กับดวงและก็วาสนาด้วยเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
ถ้าถ้าเรามีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะโชคดีไปกับลูกมะม่วงเนาะป้า
จ้ะ
จ้างวดนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel โชคดีไปกับคุณป้าผู้โชคดีนะคะ
จ้ะ
ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีต้องมะม่วง <laughs>